มา แล้ว
หนุ่มละปูน
มี หนุ่มละปูนเป็นตัวนำ
ชนะมงคล
ชนะมงคลเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำ หนุ่มละปูนติดตามที่สองขวัญใจน้องเบนที่สาม มาจุด หงฮิรันที่สี่ที่โค้งป้ายสาม ชนะมงคลยังเป็นตัวนำ หนุ่มละปูนติดตามที่สองขวัญใจน้องเบนที่สามกงหวินที่สี่ หงฮิรันที่ห้าโค้งป้ายสองทางตรง ชนะมงคลยังเป็นตัวนำหนุ่มละปูนติดตามที่สอง ชนะมงคลยังเป็นตัวนำหนุ่มละปูนติดตามที่สอง ชนะมงคลเป็นตัวนำหนุ่มละปูนติดตามที่สองขวัญใจน้องเบนที่สาม มา แล้ว สอนเพชรเป็นตัวนำมาชั้นยอดติดตามที่สองวันมีโชคที่สามปุ้มปิงที่สี่ คาราดิสอนเพชรเป็นตัวนำ มาชั้นยอดติดตามที่สอง ปุ้มปิงที่สามเจรไนที่สี่ ที่โค้งปลายสามสอนเพชรยังเป็นตัวนำ ปุ้มปิงติดตามที่สองมาชั้นยอดที่สามเจรไนที่สี่โค้งปลายสองออกทางตรง สอนเพชรยังเป็นตัวนำ สอนเพชรยังเป็นตัวนำปุ้มปิงแรงมาทางด้านนอกมาชั้นยอดแรงมาทางตรงกลางมาชั้นยอดเป็นตัวนำปุ้งปิงติดตามที่สอง สอนเพชรที่สาม มา แล้ว เบลล่าเป็นตัวนำภูตรันติดตามที่สองแม็กซิมัสที่สามเฟอร์รารี่ที่สี่ ฟารารี เบลล่ายังเป็นตัวนำ ภูตรันติดตามที่สอง แม็กซิมัสที่สาม ยอดมงคลที่สี่ โค้งป้ายสองออกทางตรง เบลล่ายังเป็นตัวนำภูตลันติดตามที่สอง ยอดมงคลที่สาม เบลล่ายังเป็นตัวนำภูตลันติดตามที่สองภูตลันเริ่มแรงขึ้นมา ภูตลันเริ่มแรงขึ้นมาเบลล่ายังเป็นตัวนำเบลล่ายังเป็นตัวนำภูตลันเริ่มแรงขึ้นมาจากด้านนอกภูตลันเป็นตัวนำเบลล่าติดตามที่สองยอดมงคลที่สาม มา แล้ว ชัยโชคเป็นตัวนำวอเตอร์ฟรอนต์ติดตามที่สอง น้องวีระที่สามสิริมงคลที่สี่คาราดี ชัยโชคจะเป็นตระวอเตอร์ฟรอนต์ติดตามที่สองน้องวีระที่สาม อยู่โค้งปลายสองออกทางตรง วอเตอร์ฟรอนต์เป็นตัวนำสิริมงคล ติดตามที่สองขณะนี้สิริมงคลแรงมาทางด้านใน สิริมงคลเป็นตัวนำ ลุงน้ำชัยติดตามที่สองสิทธิโชคที่สาม มาแล้ว ใกล้ สองคาราดี ใกล้คุณเป็นตระมาเบซอนเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตระใกล้คุณติดตามที่สองอเมซอนเป็นตัวนำใกล้คุณติดตามที่สอง มาน้องแป๊บที่สาม ขุนคลังที่สี่โค้งป้ายสองออกทางตรงอเมซอนยังเป็นตัวนำใกล้คุณติดตามที่สอง คาราดิอเมซอนยังเป็นตัวนำขุนคลังติดตามที่สองอเมซอนเป็นตัวนำขุนคลังติดตามที่สองใกล้คุณที่สาม มา แล้ว ทองราชันเป็นตัวนำพระเจ้าคุณโชติติดตามที่สอง พรพิชิตที่สามคารานี ทองราชันยังเป็นตัวนำพระเจ้าคุณโชติติดตามที่สองพรพิชิตที่สาม ยอดราชันที่สี่ ที่โค้งไปสาม ขวัญใจคุณโชติทองราชันเป็นม้านำคู่กันโค้งไปต่อทางตรง คาราดี ทองราชันยังเป็นตัวนำขวัญใจคุณโชติแรงขึ้นมาทางด้านในขวัญใจคุณโชติแรงมาด้านในทองราชันแรงมาทางด้านนอก ขวัญใจคุณโชติเป็นตัวนำทองราชันติดตามที่สองพิษมาที่สามยอดราชันแรงขึ้นมาติดตามที่สาม มาหันนะ มาแล้ว หนุ่มทวีชัยเป็นตัวนำกาดาด
ยอดียิ่งวะเนี่ย
ยอดยิ่งเป็นตัวนำหนุ่มทวีชัยติดตามที่สองทัพสยามที่สามที่โค้งไปสามมาใครหันมันมืดมันนี่
ยอดยิ่งทรัพย์สยาม
ยอดยิ่งทรัพย์สยามเป็นมานามคือกัน กาดาดี
ทรัพย์สยาม
ทรัพย์สยามเป็นตัวนำยอดยิ่งติดตามที่สอง โค้งไปสองออกทางตรง ยอดยิ่งเป็นตัวนำทรัพย์สยาม